จากเหตุการณ์สงครามชายแดนไทยกัมพูชา ข่าวนี้กระทบกระเทือนจิตใจของคนไทยเป็นอย่างมากทำให้มีบางคนโพสต์ข้อความลงในโซเชียลปลุกระดมให้ไปทำร้ายร่างกายแรงงานกัมพูชาในประเทศไทย ซึ่งพวกเขาไม่เกี่ยวนะคะ และที่สำคัญการกระทำแบบนี้ก็ยังเป็นความผิดอีกด้วยค่ะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากการทำร้ายร่างกายนั้นเป็นเหตุให้อีกฝ่ายได้รับอันตรายสาหัสก็จะได้รับโทษหนักขึ้น นั่นคือจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาท ตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากพวกเราคนไทยทุกคนนะคะว่าพวกเรารักชาติแต่ไม่คลั่งชาติ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารชายแดนไทยทุกท่าน ที่สำคัญก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกการสูญเสีย และขอคารวะสำหรับทุกชีวิตที่เสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยด้วยค่ะ